สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีมังกร หรือว่าคนที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาถึงวันที่ 20 มกราคมนะคะ ช่วงวันที่ที่บอกจะเป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์สามารถดูควบคู่กันได้เลย ถ้าเพื่อนคนไหนที่มีลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ในราศีมังกรดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไรใช่ของราศีมังกรหรือเปล่า สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะวันแนบลิงก์เอาไว้ให้แล้วลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะซึ่งเพื่อนคนไหนที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไปอยากจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้จะเป็นการอ่านดวงความรัก ดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์ซึ่งดาวจันทร์เป็นภาพรวมก็สำคัญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาลองไปเช็คหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดูเนาะ แต่ว่าถ้าไม่มีเวลาหรือว่ายังไม่ได้เช็คก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ ถ้าคุณมีช่วงวันที่เกิดอยู่ในราศีมังกร หรือว่าถ้าตามศาสตร์ไทยอยู่ราศีมังกร ก็สามารถดูคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกันเนาะ ยินดีต้อนรับนะคะ การอ่านไพ่ของเราในวันนี้จะเป็นการอ่านทั่วไป เรื่องราวสามารถที่จะสลับฝั่งกันได้ในฝั่งของเราแล้วก็เขาคนนั้นก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตดวงความรักพวกคุณในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้กันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง มาค่ะชาวราศีมังกรเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านไพ่กันมาเริ่มต้นกันที่ไพ่ Oracle ก่อนเนาะมาดูกันว่ากับความรักของพวกคุณในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ไพ่นางฟ้าอยากจะสื่อสารอะไรกับพวกคุณบ้างนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรดาวศุกร์ดาวจันทร์มังกรเนาะ Engagement เป็นช่วงเวลาดีๆที่จะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ให้เป็นรูปเป็นร่างหรือว่าเป็นการขยับเขยื้อนความสัมพันธ์ให้เจริญเติบโตมากขึ้นได้ แต่ทีเนี้ยไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ getting to know each other ต้องทำความรู้จักกันมากขึ้น บางทีการที่ได้รู้จักกันในมุมอื่นๆที่ไม่เคยได้รับรู้อาจจะทำให้เข้าใจในกันและกันได้มากขึ้นหรือว่าเข้าใจหัวใจตัวเองได้มากขึ้นก็ได้นะคะ หลายท่านในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้ up level ความสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์มีความเป็นรูปธรรมมากขึ้นน่ะ เขาไปเพิ่มอีกค่ะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอะไรอีกเอ่ย หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นก็ได้นะคะว่าจริงๆแล้ว หัวจิตหัวใจของเราต้องการความรักในรูปแบบไหนกันแน่เนาะ Separation การพลัดพรากมาแล้วนี่ไง เมื่อกี้ไพ่ของราศีกันก็มีไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นมานะคะในสิ่งที่นางฟ้าอยากจะสื่อสาร คืออย่างที่ผมบอกแหละว่าเป็นช่วงเวลาดีๆที่จะทำให้เราได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นหรือว่าเข้าใจคนรักของเรามากขึ้นเข้าใจความสัมพันธ์ของเรามากขึ้น เข้าใจตัวเองก็คือว่าเราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเราต้องการความรักในรูปแบบไหน ถ้าความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่ ก็อาจจะถึงเวลาที่จะต้องปล่อยนึกออกไหมคะ หรือว่าได้เข้าใจความสัมพันธ์มากขึ้น บางท่านอาจจะต้องมีช่วงเวลาของการแยกย้ายพลัดพรากจากกันต่างคนต่างอยู่ บางท่านอาจจะแยกย้ายกันแบบคนละทิศคนละทาง หรือบางท่านอาจจะแยกกันอยู่แบบเดินไปทิศทางเดียวกัน แต่มีช่องว่างของความสัมพันธ์เกิดขึ้น ซึ่งช่องว่างในที่นี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้ได้คิดทบทวน หัวจิตหัวใจ หรือว่า ได้ไตร่ตรองอะไรได้มากขึ้นก็ได้เนาะ ไพ่ตั้งสองเป็นไพ่ soulmate ถ้าเป็นคู่กันเดี๋ยวก็กลับมาไม่ต้องห่วง แต่ถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่มีจุดเปลี่ยนเกิดขึ้น ที่ทำให้เราหรือเขาต่างคนต่างได้ไปเจอเส้นทางของตัวเองนะคะ Wedding นั่นไง ถ้าเป็นคู่กันกลับมาแน่นอน ถ้าไม่กลับมาในช่วงนี้ คือช่วงนี้บางท่านที่พลัดพรากกันไปแล้ว อาจจะมีโอกาสได้กลับมา ถ้ากลับมาลองให้โอกาสดู ถ้าคุณคิดว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ซ่อมได้ และคุณเองก็อยากจะไปต่อ ลองทำความรู้จักกันมากขึ้น แล้วก็ลองให้โอกาสซึ่งกันและกันดู แต่ว่าบางท่านถ้าเป็นการพลัดพรากกันในช่วงเวลานี้ บางทีช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาของการที่ทบทวนความรู้สึกของตัวเอง ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันใช่จริงๆหรือเปล่า ยังอยากจะไปต่อกันอยู่ไหม ถ้าใช่ มีโอกาสกลับมา แต่ถ้าไม่ใช่คุณจะได้เจอกับใครบางคนหรือคนใหม่ๆ ที่ทำให้คุณได้เห็นแสงสว่าง ของชีวิตมากขึ้น ได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรหลังจากนี้ คุณจะได้พบได้เจอความรักที่มันเป็นรูปธรรม มีทั้ง engagement แล้วก็ wedding คือการมั่นหมายแล้วก็แต่งงาน แต่อย่างที่บอกนะคะ บางท่าน อาจจะเป็นคู่กันนะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาของบททดสอบความสัมพันธ์ แยกย้ายจากกัน พลัดพรากจากกันเพื่อได้ทบทวน ได้เรียนรู้ กับอะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะ ไพ่ใต้สองเป็นไพ่ This could be the one อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้ คนที่เข้ามาสร้างประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ให้กับคุณ มีทั้งสุขและทุกข์ สุขก็สุขมาก ทุกข์ก็ทุกข์มากด้วยเช่นกัน แต่ถ้าผ่านพ้นไปได้ wedding ก็รออยู่นะ บางท่านอาจจะเป็นช่วงเวลาดีๆที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบครอบครัวกันนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ tarot กันบ้างกับความรักของพวกคุณในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ความรักพวกคุณเป็นยังไงบ้างเนาะ ขอดูความรักของชาวราศีมังกรและลัคนามังกรดาวศุกร์ดาวจันทร์มังกรหน่อยค่ะ ความรักความสัมพันธ์พวกเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ Temperance บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีธนูและลัคนาธนูนะคะ มีไพ่ Temperance ปรากฏขึ้นมาหลายท่านเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกัน ซึ่งบางท่านในช่วงนี้อาจจะมีช่วงหลังการที่เราอยากจะอยู่นิ่งๆในที่ของเรา แล้วก็ ใช้ช่วงเวลาในการคิดทบทวนประมวลผลข่มจิตข่มใจของตัวเอง แต่ว่าต้องระมัดระวังนะคะว่าบางทีเราอาจจะจมดิ่งอยู่กับความคิดของตัวเองมากจนเกินไป จนกลายเป็นภาวะปิดกั้นที่ทำให้เราไม่เห็นอะไรเลยนอกจากความคิดของเรา ความหน่วงของเรา หรือว่าความคาดหวังของเราที่มีแค่ด้านเดียวเท่านั้น ต้องระวังให้ดีนะคะ ขอพลังงานภาพรวม4ใบค่ะทำไมเป็น Temperance เอ่ย บางท่านอาจจะกลายเป็นคนที่สุขมากเกินไปจนไม่เห็นสิ่งที่เป็นความทุกข์ บางท่านอาจจะกลายเป็นคนที่มีความทุกข์มากไปจนทำให้ไม่เห็นความสุขอะไรเลยในชีวิตก็ต้องระวังให้ดีนะคะ 5ไม้เท้า ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งไว้ด้วยนะคะ บางท่านอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โต หรืออาจจะเป็นสงครามเงียบ สงครามประสาท สงครามต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างมีอีโก้ หรือว่าสงครามที่เกิดขึ้นในหัวใจของตัวคุณเองก็ได้ ซึ่งหวานมองว่าน่าจะเป็นความคิดของคุณ บางท่านเหมือนคนที่มีภาวะต่อต้าน อะไรก็แล้วแต่ที่จะเข้ามาในช่วงนี้ เหมือนคุณดำดิ่งอยู่กับความคิดของคุณจนทำให้คุณเหมือน ปิดกั้น ทุกๆอย่างที่จะเข้ามาเลยนะ คือบางท่านอาจจะรักใครสักคนหนึ่งมากๆ มีคำตรงคำเตือนอะไรมา เราก็ไม่เปิดใจรับฟังเลย ก็ต้องระวังให้ดีนะคะ 6ถ้วย 6ถ้วยคือการนึกถึงสิ่งเก่าๆ เพื่อนเก่า แฟนเก่า คนรักเก่า อะไรก็แล้วแต่ที่เคยผ่านเข้ามาชีวิตของเรา ในช่วงนี้คุณอาจจะคิดถึงเรื่องราวเหล่านั้น หรือไม่สิ่งเก่าๆเหล่านั้นอาจจะวนๆเวียนๆกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ คือบางท่านในช่วงนี้อาจจะยังอยู่กับความคิดของตัวเองเนาะบางท่านที่เป็นคนโสดก็อาจจะมีช่วงหลังการที่เราอยู่แต่ในโลกของเรา จริงๆมีเกณฑ์ว่าจะมีคนเข้ามาเหมือนกันนะคะ แต่ว่า เราอาจจะมีภาวะของการปฏิเสธอะไรบางอย่างอยู่ในช่วงเวลานี้ 2ไม้เท้า แล้วก็7ดาบนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับคนไกล สถานการณ์ของชาวราศีมังกรมองว่าหลายๆท่านเหมือนคนที่มีความสับสน มีความสองจิตสองใจ บางท่านมีเกณฑ์ว่าจะมีรักใหม่เข้ามานะคะ แต่ว่าเหมือนเรายังยึดติดอยู่กับใครบางคนอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เราก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกัน ท้อแท้เหมือนกัน แล้วไม่อยากจะสู้ต่อเหมือนกัน อยากจะยอมแพ้ตัดใจแล้วถอยเลย แต่ว่าพอเอาเข้าจริงเราก็ยังเสียดายละล้าละลัง หรือแม้แต่กับคนที่เข้ามาบทมองว่าคุณอาจจะมีภาวะต่อต้าน แต่อีกใจหนึ่งคุณก็อยากได้ ชาวราศีมังกรในช่วงนี้จะเหมือนคนที่ดึงไปดึงมาทางความคิดทางความรู้สึกของตัวเอง ระมัดระวังว่าเราจะอยู่แต่ในโลกของเรา จนทำให้บางทีเราจะสับสนวุ่นวายตลอดเวลานะคะ ขอหนึ่งใบให้ Temperance หน่อยค่ะ Temperance คืออะไรเอ่ย บอกว่า5ไม้เท้านี่คุณคงจะไม่ได้ตีกับใครคงจะตีกับตัวเองมากกว่านะคะ3ไม้เท้ารอคอยใครสักคนหนึ่งอยู่ใช่ไหมเอ่ย3ไม้เท้าจะหมายถึงคนเก่าคนไกลนะคะใครสักคนหนึ่งที่รอคอยอยากให้กลับมาคืนดีกันหรือว่ารอคอยอยากให้กลับมาพบมาเจอกันให้อยู่ห่างไกลเนาะ ไพ่ตั้งสองเป็นไพ่ควีนถือดาบด้วย หวันมองว่าลึกๆในใจของชาวมังกรน่ะคุณมีใครสักคนหนึ่งที่คุณรอคอยอยู่คุณคิดถึงเขาอยู่ แต่ว่าคุณน่าจะอยู่ในจุดที่คุณไม่อยากจะลุกขึ้นไปทำอะไรมากมาย บางท่านพยายามปฏิเสธทุกทาง ไม่ให้เรารู้สึกอ่อนไหวมากจนเกินไป เหมือนคนที่มีความสับสนในตัวเองนะคะจริงๆแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันต้องการอะไรกันแน่นึกออกไหมเอ่ยยังคิดถึงแต่ไม่อยากที่จะปล่อยตัวเองให้อ่อนไหวขนาดนั้นนะคะทีนี้ไปดูเขาดีกว่าว่าแล้วเขาล่ะเขาเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้เนาะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะคนคนนั้นคนที่ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรคิดถึงความรักเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ ห้าถ้วยเขาดูเศร้าๆนะในช่วงนี้รู้สึกผิดหวังเสียใจกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจ หรืออาจจะเหมือนคนที่โฟกัสบางสิ่งบางอย่างที่จบไปแล้วตายไปแล้วเรียกร้องอะไรกลับมาไม่ได้แล้ว จนกลายเป็นคนที่มีความหมองเศร้านะคะเวลาที่มีสิ่งดีเข้ามาไม่ว่าจะเป็นรักใหม่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องราวดีๆเหมือนเขาไม่ได้หันไปสนใจไม่ได้หันไปให้ความสำคัญ อยู่กับการเฝ้ารอคอยหรือว่ายึดติดอยู่กับความทุกข์ของตัวเองถ้าจากหน้าไพ่คุณจะเห็นนะ ก้มมองถ้วยที่มันจมน้ำไปแล้วนะคะไขว่คว้าก็ไม่ได้แล้วทั้งๆที่มีสิ่งดีอยู่ตรงนี้แต่ก็ไม่ได้หันไปสนใจรอคอยอยู่แต่ตรงนี้ อาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่หลุดมือเขาไปก็ได้นะแล้วเขาก็ยังโหยหาแล้วก็เสียอกเสียดายเสียใจอยู่นะคะไพ่ตั้งแต่เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า อาจจะ รอคอยการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ก็ได้ หรืออาจจะเป็นการที่ เขาเหมือนคนที่รู้สึกผิดหวัง กับบางสิ่งบางอย่าง ทั้งๆที่จริงๆแล้วอะ ถ้าเลิกโฟกัสตรงนั้นอะ ทุกอย่างมันก็ง่ายกว่านี้นะ ขอพลังงานภาพรวม4ใบค่ะทำไมเป็น5ถ้วยเอ่ย เหมือนโฟกัสแต่ด้านลบๆของความสัมพันธ์จนทำให้สิ่งดีมันถูกบั่นทอนลงไปนะคะ แฮงแมน ตามมาด้วย6ถ้วยนะคะมี6ถ้วยเหมือนคุณเลยอ่ะ6ถ้วย6ถ้วย คิงถือถ้วยนะคะ บางท่านอาจจะคุยชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกมันมีเวลาอีกแบตเหลืออีก 5% นะเดี๋ยววันอาจจะต้องเปลี่ยนแบตนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญ บางท่านอาจจะคุยชาวธาตุดินมังกรประสบกันเนาะ ในสถานการณ์ของเขาหวานมองว่าเขาเหมือนคนที่ยังขังตัวเองกับความรู้สึกย่ำแย่ที่เคยผ่านพ้นมาแล้ว จริงๆเขามีความรู้สึกรักใครสักคนหนึ่งมากๆนะคะ แต่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่หนึ่งจบไปแล้ว หรืออาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าในขณะเดียวกันเขาก็เหมือนคนที่พยายามจะเข้มแข็งนะ พยายามจะแบบหันหลังแล้วไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่น พยายามบอกกับตัวเองว่า ไม่เป็นไร เขารับมือได้ แต่ก็ยังรู้สึกอยู่นะคะ แต่ทีนี้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่5ถ้วย รับมือไม่ได้หรอก ต่อให้จะพยายามประกาศกับตัวเองว่าฉันรับมือได้ แต่จริงๆคือรับมือไม่ได้ มีความดราม่าอยู่ในนั้น ทีนี้มีไพ่อัศวินถือเหรียญเข้ามาด้วย น่าจะมีใครสักคนหนึ่งหันหลังให้กับเขา มันก็เลยทำให้เขารู้สึกเหมือนคนที่อยู่ในอาการคนที่กลืนไม่เข้าแล้วก็คายไม่ออก มีความผะอืดผะอมอยู่ในใจ สิ่งที่ต้องการก็ไม่ได้ เหมือนพยายามจะฮีลตัวเองขึ้นมาให้เข้มแข็ง แต่มันก็ยังยากอยู่ด้วยนะในช่วงเวลานี้ ไพ่ใต้สองเป็นไพ่ควีนถือดาบ คือพยายามจะสร้างเกราะป้องกันตัวเองขึ้นมานะคะ ว่าฉันสามารถรับมือได้แล้วก็อยู่ได้ แต่พอเห็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง คือมันก็ไม่ได้อะ เช่นหนึ่งนะ เขาอาจจะพยายามแบบทำตัวนิ่งๆ แล้วลองดูว่าอีกฝั่งหนึ่งจะทำยังไง แต่กลายเป็นว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่สนใจอยู่ดี สุดท้าย ก็ไม่มีอะไรได้ดั่งใจเขาเลยสักอย่างเลยแบบนี้นะคะ ขอหนึ่งใบ5ถ้วยค่ะ 5ถ้วย ทุกข์ใจอะไรมากมายเอ่ย ถ้าสองสถานการณ์นี้มาลิงก์กัน บางทีอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ ชาวราศีมังกร บางท่านอาจจะเหมือนคนที่อยู่แต่ในโลกของตัวเอง จนทำให้ความสัมพันธ์มันมีช่องว่างเกิดขึ้น เพราะว่าเขาอาจจะนิ่งเพื่อรอดูท่าทีของคุณ แต่กลายเป็นว่าคุณก็นิ่งเหมือนกัน ต่างคนต่างนิ่งอยู่ในที่ของตัวเอง separation การพลัดพรากเกิดขึ้นเลย การแยกของความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ The Moon บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมีนและลัคนามีนนะ บางท่านที่อยู่ห่างไกลระยะทางอาจจะมีผลกับความสัมพันธ์ในช่วงนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ได้อยู่ห่างไกลบางทีอาจจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ใกล้ก็เหมือนไกลเนี่ย มันห่างกันออกไปไกลทุกทีทุกที เขารู้สึกวิตกกังวลแล้วก็อ่านสถานการณ์ไม่ออก ไพ่ใต้สองเป็นไพ่ Judgment อยากได้รับโอกาสนะคะ อยากที่จะปลดปล่อยความรู้สึกที่น่าอึดอัดนี้ออกไป โอเค ทีนี้เดี๋ยวหวานจะขอเปลี่ยนแบตก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันว่าเขารู้สึกไงกับคุณละกันนะคะ ชาวราศีมังกรและลัคนามังกร โอเคค่ะ ทุกคนมาต่อกันที่แบตก้อนที่2ของหวานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขารู้สึกกับคุณเนาะชาวราศีมังกรและลัคนามังกรนึกถึงเขาไว้นะคะ ขอดูความรู้สึกคนคนนั้นหน่อยค่ะ คนที่ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรคิดถึง เขารู้สึกกับชาวราศีมังกรและลัคนามังกรขอ4ใบค่ะ ขอ4ใบ เดี๋ยวช่วงต้นเดือนกรกฎาคมหวานจะเดินทางนะคะ ก็ถ้าใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็อาจจะเป็นช่วง ก่อนต้นเดือนกรกฎาหรืออาจจะเป็นหลัง ประมาณหลังวันที่ 8 ที่ 9 ที่ 10 ไปเลยนะ ถึงจะสามารถรับดูดวงส่วนตัวได้นะคะ The Tower โอ้ มันมีความพังพินาศอยู่ในนั้นอยู่นะ ในความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณ บางท่านที่เคยทะเลาะกันถล่มกันไปแล้ว ในช่วงนี้อาจจะยังมีความหลงอยู่ในใจของเขาอยู่นะคะ หรือถ้ายังไม่เคยทะเลาะกันถล่มกัน อาจจะเป็นความรู้สึกของเขาที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เนาะ คิงถือเหรียญ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรประสบกันนะคะ Judgment ตามมาด้วย Magician ไม่แน่ใจว่าเขาเคยทำอะไรให้คุณรู้สึกแย่หรือเปล่าชาวราศีมังกร หรือบางท่านอาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเกิดจากฝั่งคุณหรือฝั่งเขา ที่เป็นคนก่อให้เกิด หรืออาจจะทั้งคู่ก่อให้เกิดก็แล้วแต่ ที่เคยทะเลาะกันถล่มกันหรือมีปัญหามีสิ่งที่ทำให้เสียความรู้สึกซึ่งกันและกัน หวันมองว่าเขาก็ยังรู้สึกแย่อยู่แหละ ยังมีความหลงจากเหตุการณ์เหล่านั้น แต่ว่าพยายามที่จะ หันหลังแล้วก็ไปโฟกัสสิ่งอื่น สนใจสิ่งอื่น หันหลังให้เนี้ยคือหันหลังให้กับปัญหานะ แล้วก็อยากจะพยายามทำให้สถานการณ์หลายๆอย่างมันดีขึ้น อยากจะให้ที่เคยอึดอัดที่รู้สึกยากลำบากต่อกันน่ะ ให้มันคลี่คลาย ให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าคนกับเขาไม่เคยมีประเด็นกัน เป็นความสัมพันธ์ที่ก็ไม่ได้มีความหลังครั้งเก่า มีซัมติงอะไรกันมากมาย บางทีอาจจะเป็นเรื่องราวส่วนตัวของตัวเขา ที่เขาอาจจะเคยผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากมา แล้วเขาก็อยากจะ move on เหมือนกัน อยากจะมีช่วงเวลาดีๆเหมือนกัน แล้วบางทีเขาก็อาจจะรู้สึกว่า คุณก็อาจจะสามารถช่วยให้เขา ดีขึ้นได้ เพียงแต่ว่าในตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้อยู่ในจุดที่เขาเปิดใจรับคุณขนาดนั้นเนาะ ก็ต้องดูว่าความสัมพันธ์ของเราเป็นแบบไหน ถ้าคุณกับเขาเคยมีซัมติงกัน เคยมีความผูกพัน เคยพูดเคยคุยและมีประเด็นกันเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา ก็คงจะ เป็นเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาที่ยังฝังใจเขา ยังทำให้รู้สึกแย่อยู่ ไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะเจ็บที่คุณหรือเจ็บที่เขาก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เขารู้สึกคือเขาอยากจะทำให้มันดีขึ้น อยากจะให้สถานการณ์ที่มันน่าอึดอัดเนี้ยดีขึ้น เพราะว่าเขาก็ยังต้องการคุณอยู่ แต่ว่าถ้า คุณกับเขาไม่เคยมีประเด็นมีซัมติงกัน เหมือนคนที่คุยคุยแต่ก็ยังไม่ได้ลึกซึ้งอะไรกันมากมาย หรือว่าคุณชอบเขาแต่ว่าเขายังไม่ได้หืออืออะไรกับคุณอะไรแบบเนี้ย บางทีเขาก็อาจจะมีเรื่องราวส่วนตัวของตัวเขาอะนะ เลยทำให้เขาเหมือนคนที่ยังไม่ได้สามารถเปิดใจที่จะรับความรู้สึกของคุณได้เต็มที่ขนาดนั้นนะคะ ชาวราศีมังกร ไพ่ใต้สำเป็นไพ่แปะไม้เท้า แต่ว่ายังยินดีที่จะคุยนะ ไม่ว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ เขาอยากจะคุยกับคุณต่อไปเรื่อยๆ อยากจะติดต่อสื่อสารขยับเขยื้อนความสัมพันธ์ บางท่านที่อยู่ห่างไกลก็อยากที่จะเดินทางมาพบมาเจอกันนะคะ หรือบางท่านอาจจะเจอกันจากการออนไลน์ การส่งข้อความคุยกันอย่างนี้ก็ได้เนาะ หรืออาจจะเจอกันจากการเดินทางก็ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาอยากจะบอกอะไรพวกคุณบ้างชาวราศีมังกรและลัคนามังกร เขาบอกว่าคุณรู้อยู่แล้วเนาะว่าคุณกับเขาเจอกันที่ไหนอะนะคะ ขอให้เพิ่มอีกค่ะว่าเขาอยากบอกอะไรเอ่ย คือมันเป็นลักษณะของการที่ เหมือนคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าคุณกับเขาเจอกันที่ไหน ในอารมณ์ประมาณว่าคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเขาเป็นยังไง นึกออกไหม เขาอยากให้คุณเลือกนะคะ โอเค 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 หมอนมองว่าเขาน่าจะมีจุดที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยได้ดั่งใจ คุณน่าจะระเบิดใส่เขาไปหรือเปล่าชาวมังกร แต่ว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกคือ คุณลืมไปหรือเปล่าว่าคุณเจอกับเขาที่ไหน ลืมไปหรือเปล่าว่าเขาเป็นคนยังไง คือจริงๆแล้วเขาก็อยากให้คุณเลือกอะนะคะ เหมือนอยากให้คุณเหมือนแบบคิดหน่อยว่าคุณต้องการอะไร เหมือนแบบ ใช้เวลานี้ในการแบบทบทวนความรู้สึกตัวเอง เพราะว่าสำหรับเขาแล้วอะ เขามองว่าคุณคือทุกอย่างของเขานะ รักนี่คือคำตอบนะคะ แล้ว keyword ที่ออกมาที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือว่า เขาบอกว่าคุณน่ะทำให้หัวใจของเขาอะพองโต รู้สึกฟู คือในส่วนของเขาอะ หวานไม่แน่ใจว่าบางท่านที่เคยมีปัญหากัน ไม่ว่าจะคุณผิดหรือเขาผิด หรือต่างคนต่างผิด หรืออะไรก็ไม่รู้อะ มันเหมือน มันเป็นสิ่งที่ติดอยู่ในใจของเขาด้วยเช่นกัน คือชาวมังกรบางท่านอาจจะมีภาวะปิดกั้นเหมือนอย่ามายุ่งกับฉันนะในตอนนี้ เราดำดิ่งตัวเองกับความรู้สึกอะไรบางอย่างของเรา ไม่ว่าจะสุขหรือว่าทุกข์ก็แล้วแต่ แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นทำให้เขารู้สึกว่าคุณอาจจะมีภาวะปิดกั้น หรือมีอะไรบางอย่างที่ดูเหมือนคุณแบบ เพิกเฉยใส่เขาเหมือนกันนะคะ อย่างที่ผมบอกแล้วว่าเขาอาจจะมีจุดที่เขาอยู่นิ่งๆนะ แล้วก็รอดูท่าทีของคุณว่าคุณจะทำยังไง คุณจะ take action ไหม แต่กลายเป็นว่าคุณกลับนิ่ง แล้วไปอยู่ในที่ของคุณหันหลังให้เขาไปเลย มันก็ทำให้เขารู้สึกเฟลเหมือนกัน รู้สึกแย่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าสำหรับเขาแล้วเขารู้สึกว่าคุณคือทุกอย่างของเขา แล้วก็ มันมีความรักอยู่ในนั้นน่ะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณคือคนที่ทำให้หัวใจของเขาพองโตนะคะ ชาวราศีมังกรเนาะ โอเค ทีนี้มาดูแนวโน้มดีกว่าว่าความรักจะเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ บางท่านอย่างที่บอกนะคะว่ามันเป็นช่วงเวลาของการแยกย้ายให้ต่างคนต่างไปคิดทบทวน แล้วก็ ค่อยๆทำความรู้จักกันมากขึ้น สิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดที่มี ที่รู้จักกันดีอาจจะยังไม่ได้รู้จักกันพอก็ได้นะคะ The Devil ยังมีสถานการณ์ที่น่าอึดอัดอยู่ บางท่านอาจจะคุยชาวราศีมังกรและลัคนามังกรด้วยกันเองนะคะ บางท่านถ้าไม่ใช่ในเรื่องของชู้สาวอาจจะ มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้รู้สึกอึดอัด รู้สึกปั่นป่วน แล้วก็ทรมาน มีความ toxic อยู่ในนั้นเนาะ อาจจะเป็นบรรยากาศที่ไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ เด็กถือไม้เท้า บางท่านอาจจะคุยชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู หรือไม่ใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้ ตามมาด้วย Emperor นะคะ บางท่านอาจจะคุยชาวราศีเมษ ลัคนาเมษ หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่ทำงานหน่วยงานราชการ ตำรวจเป็นทหาร เป็นนักการเมือง หรืออาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานใหญ่โต น้องบริวารค่อนข้างเยอะเนาะ และใบสุดท้ายก็คือ อัศวินถือถ้วยนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก หวานมองว่าสถานการณ์มันน่าอึดอัด เพราะว่าบางทีอาจจะอยู่ในจุดที่ ใช้อีโก้มากไป ต่างคนต่างแรงหรือเปล่า ต่างคนต่างมีจุดยืน คือถ้าคนเป็นชาวมังกรที่คุยกับราศีเมษอะแน่นอนล่ะค่ะว่าอีโก้กับอีโก้จะมาเจอกัน เป็นหัวหน้าพรรคด้วยกันทั้งคู่ อาจจะเป็นหนึ่งคือคุณอาจจะเป็นสายอารมณ์ และเขาอาจจะเป็นสายแบบระเบียบแบบแผนอะแต่ก็จะมีความเอาแต่ใจด้วยกันทั้งคู่ เป็นลักษณะคนที่ไม่ยอมอ่อนข้อให้กัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณคุยกับเมษ สิ่งที่ต้องระมัดระวังในตอนนี้ก็คือการใช้อีโก้มาคุยกัน แล้วมันจะทำให้สถานการณ์มัน หน่วงตลอดเวลานึกออกไหมเอ่ย ขอดูแนวโน้มอีกค่ะว่าจะเป็นยังไงอีกเอ่ย มันจะเป็นลักษณะของการที่อยากจะเอาชนะซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเป็นการที่ต่างคนต่างงัดกันแน่นอนว่าอาจจะเจ็บด้วยกันทั้งคู่ก็ได้นะ เตรียมเพลอนะคะ เตรียมเพลอซ้ำซ้อนเลยอะ คนที่แข็งก็จะแข็งอยู่แบบนั้นนะคะ 8 ไม้เท้า 6 ดาบ แล้วก็ 1 ไม้เท้า โอเค ผ่านช่วงวิกฤตไปได้หวานมองว่าบางท่านที่อาการล่อแร่เต็มทีมีโอกาสได้เริ่มต้นกันใหม่นะ แต่ว่าผ่านไปได้ค่อนข้างยากเหมือนกัน ช่วงนี้หลายท่านอาจจะยังเจอกับมรสุมปัญหาชีวิตอยู่นะคะ มีโอกาสได้ติดต่อสื่อสารกันได้พูดได้คุยกัน แต่ก็ยังดูเหมือนจะไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่ จริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้หวานมองว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังต้องการกันและกันอยู่นะ ต่อให้มีอุปสรรคเข้ามาก็ไม่ได้ย่อท้อหรอกค่ะ เพียงแต่ว่า เพราะว่าอีโก้มันแรงเกินไป ก็เลยทำให้แบบฉันไม่ง้อก่อนหรอก แต่ใจก็ไม่ได้ปล่อยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่แสดงออกคือคนที่แบบฉันไม่เอาก็ได้ความสัมพันธ์นี้เลยแบบเนี้ย ไพ่ใต้สองเป็นไพ่ห้าไม้เท้าระมัดระวังสงครามประสาทที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ไว้ด้วยนะคะ ชาวราศีมังกร เดี๋ยวมาดูซิว่าไพ่อยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมบ้างเอ่ยกับสถานการณ์ความรักในช่วงนี้เนาะ Healing Family Issue นะคะ มีปัญหาครอบครัวหรือเปล่า ครอบครัวของเรา ครอบครัวของเขา ครอบครัวของเขากับเรา ครอบครัวของเรากับเขานะคะ หรือถ้ามีปัญหาส่วนตัวอะไรบางอย่าง อาจจะต้องใช้เวลาในการซ่อมแซมเยียวยารักษาหัวใจตัวเองก่อนนะ หรือซ่อมแซมปัญหาของตัวเองก่อนนะคะ จะได้ก้าวข้ามผ่านจุดเหล่านั้นไปได้ แล้วก็เริ่มต้นใหม่สักทีเนาะ Passion ปลดปล่อยความรู้สึกออกมานะคะ ชาวราศีมังกร ซ่อมแซมความรู้สึกตัวเองเรียบร้อยแล้ว ซ่อมแซมปัญหาของตัวเองเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทบทวนดูว่าในใจของเรายังรู้สึกเสน่หา ยังมี passion กับความสัมพันธ์นี้อยู่ไหม ถ้าคำตอบคือใช่ ก็ปล่อยไปตามความรู้สึกเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่ ไม่มีแรงปรารถนาอีกแล้วกับคนคนนี้ ก็ move on แล้วก็มุ่งหน้าหาคนที่ทำให้เรารู้สึกมี passion นะคะ Free yourself ปลดปล่อยตัวเองออกมาชาวราศีมังกร บางท่านที่กักขังหน่วงเหนี่ยวตัวเองอยู่กับความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ toxic เกินไป พอได้แล้วนะ ไพ่จะสอนไพ่ codependency คือบางท่านน่ะ เหมือนเหนี่ยวรั้งตัวเองอยู่กับอะไรบางอย่าง จนทำให้เรา ก็ไม่มีความสุขนะ แต่ก็เหนี่ยวอยู่แบบนั้นน่ะ อย่างที่ผมบอกนะคะว่าถ้าเรามีปัญหาอะไรซ่อมแซมส่วนนั้นให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็หาคำตอบในใจของตัวเองให้เจอว่าคนคนนี้ยังเป็นคนที่เรายังมีแรงปรารถนาอยู่ไหม ถ้าคำตอบคือใช่ก็ปลดปล่อยตัวเองออกมาแล้วปล่อยทุกอย่างไปตามความรู้สึก แต่ถ้าคำตอบคือไม่ใช่ ก็ move on มุ่งหน้าหาคนที่ทำให้เราได้สัมผัสถึงความรู้สึกเหล่านั้น เพื่อที่เราจะได้เจอความรักที่จริงจัง ความรักที่แท้จริงของเรา ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าต่อให้ก่อนนะเนี่ยคุณจะมีความรักที่มั่นคงหรือเหนียวแน่นกับใครแค่ไหนก็แล้วแต่ มันยังไม่ใช่ที่สุด ถ้าช่วงนี้มีการพลัดพรากจากกันเกิดขึ้น มันคือจุดตัดของชีวิต ที่ทำให้คุณจะได้กระชับมิตรความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งที่แน่นมากกว่าเดิม นึกออกไหม อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้ บางท่านถ้าเป็นคู่กันก็คงจะเป็นคนนี้ ผ่านช่วงวิกฤตนี้ไป เดี๋ยวมันจะดีขึ้น แล้วมันจะเหนียวแน่นมากกว่าที่เคยเป็นอีก แต่บางท่านถ้าไม่ใช่ ก็ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนเส้นทางชีวิตเพื่อไปเจอกับเส้นทางที่สดใสมากกว่า หรือว่าเป็นเส้นทางที่ใช่จริงๆของเรามากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้ามีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ก็ใจเย็นๆค่อยๆคิดทบทวน แก้ไขได้ก็แก้ไขไป เยียวยารักษาซ่อมแซมจิตใจ เอาตัวเองกลับมาให้เป็นปกติ แล้วก็ค่อยๆถามใจตัวเองดูว่าเราต้องการอะไรกันแน่ในหัวใจของเราเนาะ โอเคค่ะ ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ หรือบางท่านก็อาจจะยาวนานกว่านั้น ก็เป็นการอ่านทั่วไปนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ เรื่องราวสามารถที่จะสลับฟังกันได้ด้วยนะคะ เพราะเป็นการอ่านโดยรวมเนาะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย